สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องแก้มใสอีกแล้ววันนี้น้องแก้มใสก็จะมา ทำการทดลองกันนั่นเอง
ใช่ เรามี
อันดับแรกก็จะมี
ขวดนะ
ขวดน้ำที่ใส่น้ำมา
ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ใช่ไหม
น้ำมาแล้ว แล้วก็มีขวดน้ำที่มันยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
อันนี้
ต่อไปก็เป็นหลอด
สายยาง
ใส่ยางหลอดใส่ยาง
ใช่ไหม เราจะเอา
โห
น้ำขวดใหญ่มาใส่ขวดเล็ก
ใช่ แล้วก็
โดยใช้สายยางใช่ไหม
ใช่ เอา แล้วก็ มีสกอตเทป
อ่ะ
แล้วก็มีดินน้ำมัน
เราเอาขวดใหญ่มาติดไว้ก่อน
ฮะ เอาขวดใหญ่มาติดไว้เหรอ
ใช่ อ่ะ หนูเอาเทปติดเร็ว
เดี๋ยวเอาเทปก่อนนี่นะทุกคน
เทปใหญ่มาติด
ดึงออกมา
อ่ะหนูจับขวดก็ได้ หนูจับขวดไว้นะ อ่ะ มาติดไว้ตรงนี้
หนักมากเลยอะทุกคน
มาติดไว้ตรงนี้ อ่ะ หนูจับไว้ก่อนนะ นี่เราจะเอาขวดใหญ่มาติดไว้ตรงนี้
แล้วก็เอาขวดใหญ่มาติดไว้ตรงนี้นะทุกคน
ติดไว้ตรงนี้
แล้วก็ ตบเนี่ย ตามดินน้ำมัน
นี่เราก็เอาขวดเล็กมาติดไว้ตรงนี้ อ่ะหนูจับไว้
โอเคไหมหนูน่ะ ไข่ง่ายค่ะ ขวดเล็กเบามากเลยนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำนั่นเอง
ใช่แล้ว
แต่อันนี้ขวดใส่น้ำมันก็จะหนักหน่อย
เล็กเราก็จะมาติดไว้ตรงนี้
ใส่ลงไป
อ่ะ ทีนี้
ต่อไป
เราจะให้น้ำขวดใหญ่ลงมาที่ขวดเล็ก โดยใช้สายยางอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ทำไมต้องเอาอันนี้ใส่อันนี้ปิดฝา
ไม่ต้องปิดหรอกลูก
แล้วอันนี้ปิดฝาไหม
ใช่ นี่ เราก็เอาสายยางอันนี้ใส่ไป
ให้มันโดนถุง
ให้ใส่ถึงน้ำแล้วเราก็จะเอาสายยางอันนี้มาใส่ตรงนี้ เราก็ใส่ไว้ แต่ว่าสายยางมันจะต้องมีน้ำก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องเอา เราต้องทำให้มันลึกๆก่อน
ใส่ไปก่อน เราก็จะให้สายยางมัน
โอ้
ให้น้ำมันเข้าสายยางก่อน ดูด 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 ดูดแรงๆพอ ว่าใส่นี้ ในนี้มันมีน้ำแล้ว แล้วเราก็ปล่อย เย้ เห็นไหม เห็นน้ำมันไหลไหม
ไม่เราต้องเอาสกอตเทปเปล่า
เห็นน้ำมันไหลไหม
นะขอหน่อย
นี่น้ำมันไหลเข้าขวดแล้ว หนูจับสายยางใส่ขวดไว้
โตแล้วพ่อจับไว้หนูจะ ใช้
นี่
กด
นี่หนูเห็นน้ำไหลปะ เห็นน้ำไหลไหม
นะ เราเอาน้ำต้องเอาแปะไหม
ครับ มาแปะตรงเนี้ย
แปะตรงนี้เหรอ
แปะตรงปากขวดแปะตรงสายเนี่ย
ไอเหรอ
ใช่
จับก่อน
ใส่เลย
ทุกคน มันจะติด
เห็นไหม
เฮ้ยเนี่ยได้ครึ่งแล้ว
ตอนนี้น้ำข้างบนที่มันไหลลงมาใช่ไหม
ใช่
นี่มันก็จะลดลงเรื่อยๆ
เฮ้ยทุกคนมันทำได้ด้วย อันนี้หนูปิด
แล้วน้ำมันก็จะไหลเข้าขวดใช่ไหม
ฝา อันนี้หนูปิดด้วยสกอตเทปแล้ว
เหรอ
นี่
นี่น้ำมันไหลเข้าขวดแล้ว
มันจะไหลลงมา
น้ำมันไหลเข้าขวดแล้ว
แบบไอ้หน้ามันกำลัง
ถ้าเราจะให้มันหยุดแล้วหนูก็มาจับสายตัวนี้ออก
แต่หนูยัง
เนี่ยหนูให้มันหยุด หนูก็จับสายขวดใหญ่ออก ใช่พอสายขวดใหญ่ออกปุ๊บ น้ำมันก็จะหมดแล้วเห็นไหม
ถ้าเราใส่ต่อ
เนี่ย ถ้าเราใส่ต่อมันก็จะไม่ไหลแล้ว เพราะว่าน้ำในสายยางไม่มีแล้ว เห็นไหม เย้น้ำในสายยางไม่มีแล้ว
ไม่เราต้องดูดใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ต้องดูดน้ำอีก
เราต้องเปิดมาเอาเปิดมา ออกมาเร็ว
ไหลไปยัง แล้วก็ปล่อยใหม่ เย้มันก็ไหลอีกแล้ว
ทุกคนไหนล่ะ
เห็นไหมน้ำมันไหลเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าการทดลองประสบความสำเร็จไหม
สำเร็จ
เย้
เย้
อันนี้เขาเรียกการทดลองการลักน้ำ น้ำมันก็จะไหลจากในขวด ที่มันอยู่สูง แล้วก็ไหลไปในขวดที่มันอยู่ต่ำ
ลงข้างล่าง
ใช่
เอาน้ำ
น้ำมันหยุด ทำไมมันหยุดเพราะว่าสายมัน ลอยขึ้นแล้ว
ก็มัน ไม่มันยัง
มันต้องให้สายมันไปอยู่ตรงก้นขวด
เอ้า มันชอบห้อยอ่ะ ห้อยลงไปเอาใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป เอาทำไม อันนี้มันห้อยอ่ะ
พอแล้วลูก
มันมีเทคนิค นี่ทุกคนได้น้ำมาตั้งครึ่งหนึ่งน่ะ โอ้ได้น้ำเยอะมาก
แสดงว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว นี่ ได้ด้วยนี่ได้เยอะมาก แต่เทไม่ได้มันไง สำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย